แม่หมอกานดาคู่แท้ของคุณหนูลลินตอนที่ 3 เสียงกระดิ่งลมตรงระเบียงบ้านของกานดาดังกรุ้งกลิ้ง จากลมพัดเบาๆ ผ่านใบไม้มากระทบ แล้วก็เริ่มแรงขึ้นจนผิดสังเกต เทียนเล่มหนึ่งที่ไหวแรงแบบไม่ปกติ มันคือเทียนเฝ้าระวังของลลิน ว่าตอนนี้อยู่ดีหรือไม่ คำตอบคือไม่ และมันหักดังป๊ก ลิน กานดาคว้าผ้าคลุมไหล่และขวดน้ำมนต์ติดมือออกจากบ้าน และตรงไปที่บ้านลลิน ผีบ้านผีเรือนประจำตัวแม่บุญเลิศก็ใช้พลังเปิดทางให้ถนนโล่ง ไม่มีติดไฟแดง เพื่อส่งกานดาให้ไปถึงบ้านลลินเร็วที่สุด เมื่อไปถึงบ้านของลลินที่ยังคงเปิดไฟสว่างทั้งหลัง แม้จะดึกเกือบเที่ยงคืน พอรถของกานดาเลี้ยวเข้ามาในรั้ว เธอก็เห็นคุณนพดลยืนรออยู่หน้าบ้าน สีหน้าเคร่งเครียด หมอมาแล้วครับ ทางนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นคะ ลินหมดสติไปแล้วตั้งแต่1 ทุ่ม ผมเรียกหมอแต่หมอบอกว่าไม่มีโรคอะไรผิดปกติ ผมเลยคิดว่าจะโทรเรียนหมอกานดา กานดารีบขึ้นบันไดไปยังห้องนอนของลลิน ที่ตอนนี้นิ่งบนเตียง ใบหน้าขาวซีดเหมือนไร้เลือด ฝ่ามือเย็นเฉียบราวกับคนไม่มีชีพจร พี่ดา เสียงแหบเบาหลุดจากริมฝีปากนั้น แม้หลับตาอยู่แต่เหมือนรู้ว่าคนตรงหน้ามาแล้ว กานดากุมมือเธอไว้แน่น พี่อยู่นี่แล้วลลิน อย่ากลัวนะ กานดาเริ่มสวดบริกรรม คาถา บทกำจัดมารร้าย ซึ่งเป็นภาษาโบราณ แล้ววางมืออีกข้างลงบนหน้าผากลลิน แสงอุ่นๆสว่างขึ้นทีละน้อยจากปลายนิ้ว ทันใดนั้น ภาพในหัวของกานดาก็เปลี่ยนไป เธอเห็นตัวเองในชุดผ้าขาวยาวพริ้ว ยืนกลางทุ่งนาโบราณ เบื้องหน้ามีหญิงสาวในชุดไทยสีชมพูอ่อนยิ้มหวานกำลังมอบพวงมาลัยให้ พี่ดากลับมานะ ถ้าชาติหน้ามีจริง ฉันจะรอ เสียงนั้นชัดเจนและอบอุ่น จนหัวใจของเธอเต้นแรง แล้วทันใดนั้น ภาพทั้งหมดดับวูบ กานดาลืมตาขึ้น ก่อนจะลดมือลงจากหน้าผากของลลิน ที่ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนยังพร่าเบลอ พี่ดา ใช่ พี่เอง เธอยิ้มอ่อน ไม่ต้องกลัวนะ ทุกอย่างปลอดภัยแล้ว ลลินขยับตัวลุกขึ้นนั่งพิงหัวเตียง เมื่อกี้ ฉันฝัน ฝันว่าอะไรคะ ฉันฝันเห็นตัวเอง ใส่ชุดไทย อยู่ในทุ่งนา มีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนข้างๆ เธอยิ้มให้ แล้วพูดว่า พี่ดา เสียงนั้นสั่นนิดหน่อย กานดาหยุดหายใจไปวินาทีหนึ่ง แล้วเธอพูดอะไรอีกไหม เธอบอกว่า จะรอ ถ้าชาติหน้ามีจริง ฉันจะรอ แล้วฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งด้วย ทั้งห้องเงียบกริบ กานดาขมวดคิ้วคิดตามสิ่งที่ลลินพูดออกมา ผู้ชายงั้นเหรอ สักพักใหญ่ลลินก็หลับไป คุณนพดลจัดห้องพักให้กานดาที่ใกล้ห้องนอนของลูกสาว หากเกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยกันได้ทันที เช้าวันรุ่งขึ้น ลลินตื่นขึ้นมาในสภาพที่สดใสกว่าทุกวัน กานดายังอยู่ นั่งจิบชาอยู่ตรงโซฟาในห้อง เมื่อคืนพี่ไม่กลับหรอคะ ไม่กลับค่ะ คุณนพดลให้พี่พักที่นี่ กลัวลินจะเป็นอะไรอีก ที่นี่เหมือนเทวดาประจำตัวฉันเลย กานดาหัวเราะเบาๆ เทวดาไม่แก่ขนาดนี้หรอกค่ะ ไม่แก่สักหน่อย พี่ดูอ่อนกว่าอายุตั้งเยอะ อย่ามายอเลย พี่ไม่มีอะไรจะให้หรอกนะ เสียงหัวเราะเบาๆทำให้บรรยากาศในห้องคลายลงอย่างประหลาด เธอสองคนมองหน้ากันแค่แวบเดียว แต่กลับรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน หลังจากทานอาหารเช้าร่วมกัน คุณนพดลก็ขอคุยกับกานดาเป็นการส่วนตัว คุณกานดา เมื่อคืนผมเห็นตอนคุณทำพิธี ผมอยากรู้ความจริงทั้งหมด คุณช่วยบอกผมได้ไหมครับ ว่าทำไมของมันถึงแรงขนาดนี้ กานดานิ่งคิดครู่หนึ่ง ก่อนตอบอย่างระมัดระวัง ของที่เขาใช้เป็นของอาถรรพ์ที่ผูกไว้กับกรรมในอดีตค่ะ ไม่ใช่ของที่ใครจะทำก็ได้ ต้องมีสายเลือดผูกเวรกันมาก่อน หมายความว่า ตระกูลผมกับคนทำของมีกรรมกันเหรอ ตอนนี้พูดได้เลยว่า เป็นกรรมเก่ากับศัตรูรวมกันค่ะ คุณนพดลหน้าถอดสีและเงียบไป ก่อนถอนหายใจยาว ผมคงต้องเล่าอะไรบางอย่างให้คุณฟัง และนพดลก็เริ่มเล่าเรื่องราว และทำให้กานดารู้สึกหนาวขึ้นมาจับใจ เป็นนิทานที่พ่อของผมเล่าให้ฟัง พ่อบอกว่าปู่เล่ามาอีกที เมื่อราว100 กว่าปีก่อน บรรพบุรุษของปู่ผม เคยเป็นเจ้าพนักงานในวังเก่า เขาเคยมีเมียหลวงอยู่แล้ว แต่ดันไปรักกับนางรำคนหนึ่ง พอเรื่องแตก เมียหลวงสาปแช่งให้ตระกูลของนางรำตกต่ำไปตลอดกาล ต่อมา นางรำนั้นตายทั้งกลม ไม่มีใครรู้ว่าใครฆ่า แต่ก่อนตาย เธอสาบานไว้ว่า วิญญาณเธอจะไม่ไปไหน จนกว่าทายาทของชายผู้นั้น จะทุกข์ทรมานเหมือนเธอ และตายก่อนเบญจเพส เกจิท่านหนึ่งบอกว่า ถ้ายังอยากจะให้ลูกหลานรอด ก็หาคู่แท้หรือดวงสมพงษ์ให้พวกเรา และแต่งงานก่อน 25 แต่พอมาถึงลลิน ไม่มีวี่แววจะเจอคู่ที่ดวงสมพงษ์เลย พอเข้าอายุ 24 ลลินก็มีวิญญาณตาม และยิ่งใกล้ 25 ก็ยิ่งหนักขึ้น ผมหาหมอผีมาปราบ แต่ก็เป็นหมอเก๊หรือหมอผีที่ไม่มีฝีมือเลย
กานดาก้มหน้า แต่ในใจบอกว่าที่ลลินไม่มีคู่หรือแฟน เพราะดวงของเธอได้ป้องกันไว้ ไม่ให้ใครมายุ่ง และรักษาความบริสุทธิ์ จนกว่าจะถึงเวลาที่เธออยากมีคู่ครอง ซึ่งตลอดมาก็พยายามหลีกหนี เพราะไม่อยากผูกพันกับใคร แต่ก็มาเจอลลินนี่แหละ อย่างที่โบราณว่าไว้ ถึงจะหนีก็หนีไม่พ้น แล้วเราจะหยุดมันยังไงดีหมอกานดา วิธีเดียวคือให้ลลินอยู่ใกล้คนที่ดวงสมพงษ์กับเธอ คุณนพดลนิ่งไป แล้วใครกันล่ะ กานดาเม้มปากไม่ตอบตรงๆ ฉันยังบอกไม่ได้ค่ะ แต่ฉันจะหาทางให้รู้แน่ เธอยังไม่บอกว่าเป็นเธอ เพราะต้องคิดหาวิธีที่จัดการคำสาปแช่งกับกรรมจากอดีตชาติไปพร้อมๆกัน คืนนั้น กานดากลับบ้านพร้อมหัวใจที่หนักอึ้ง เธอเปิดตำราเก่าของบรรพบุรุษอีกครั้ง บนหน้าหนังสือที่เปื้อนคราบเทียน มีคำทำนายเขียนไว้ว่า เมื่อเลือดแห่งราชสำนักบรรจบกับเลือดแห่งพวกคุ้มแสง คู่แท้จะกำเนิดขึ้นเพื่อปิดประตูเวร เธอหลับตาแน่น เพราะรู้คำตอบดีอยู่แล้ว เช้าวันต่อมาลลินมาที่บ้านกานดาโดยไม่ได้บอกล่วงหน้า เธอยืนถือกระเช้าผลไม้ พร้อมรอยยิ้มสดใส พี่ดา ฉันเอากระเช้ามาขอบคุณค่ะ กานดาเปิดประตู เห็นอีกฝ่ายในชุดลำลองเรียบง่าย แต่สดใสจนละสายตาไม่ได้ ไม่ต้องลำบากขนาดนี้ก็ได้ค่ะ ลำบากอะไรคะ ฉันแค่อยากมาเจอพี่ คำพูดนั้นตรงเกินกว่าจะไม่รู้สึกอะไร งั้นเข้ามาก่อนสิคะ เดี๋ยวพี่ชงชาให้ ทั้งคู่ใช้เวลาช่วงสายคุยกันในสวนหลังบ้าน ลลินชอบสวนนี้ มีดอกมะลิ ดอกพุด และต้นจำปีที่ออกดอกหอมกรุ่น บ้านพี่เหมือนอยู่ในอีกโลกเลยค่ะ เงียบ สงบ แต่ก็อบอุ่นแปลกๆ บางคนว่ามันเงียบเกินไปด้วยซ้ำ แต่ฉันชอบนะ โดยเฉพาะตอนพี่อยู่ด้วย เสียงหัวเราะเบาๆ ทำให้หัวใจของกานดาแทบหลุดจังหวะ เธอมองหน้าลลินที่กำลังจ้องกลับด้วยสายตาซื่อๆ นั่นคือแววตาเดียวกันในภาพนิมิตคืนนั้น เย็นวันเดียวกัน ขณะทั้งสองช่วยกันจัดแจกันในห้องพระ ดอกจำปีที่กานดาเอามาจากสวน กลับเริ่มเหี่ยวลงทันทีที่วางบนโต๊ะ พี่ดา ดอกไม้พวกนี้ อย่าแตะ กานดาเอื้อมมือมาจับข้อมือเธอไว้ทันที พอมือทั้งสองสัมผัสกัน แสงสีทองอ่อนๆก็สว่างขึ้นจากจุดที่สัมผัสนั้น ทั้งคู่มองกันนิ่ง โลกเหมือนหยุดหมุน แสงนั้นอบอุ่น อ่อนโยน และเต็มไปด้วยพลัง ดอกจำปีที่เหี่ยวกลับเบ่งบานขึ้นอีกครั้ง กานดาถอนมือช้าๆ นั่นแหละ คือพลังของคู่แท้ เธอพูดเบาๆเหมือนรำพึงกับตัวเอง คู่แท้ ลลินทวนเสียงเบา แล้วพี่คิดไหมคะ ว่าคู่แท้ของพี่อาจจะอยู่ตรงนี้ กานดายิ้มบางๆ แต่ในแววตามีความปวดร้าวซ่อนอยู่ บางอย่างรู้ไปก็อาจไม่มีประโยชน์ ถ้ามันทำให้คนอื่นเดือดร้อน แต่ฉันอยากรู้ เสียงของลลินสั่นเล็กน้อย เพราะหัวใจฉันเหมือนมันจำพี่ได้ ทั้งที่เราเพิ่งรู้จักกันไม่นาน กานดาหลบตา อย่าพูดแบบนั้นเลยลิน เพราะถ้าคู่แท้ของเราคือกันและกันจริงๆ การเป็นหมอมนของพี่อาจจะทำให้เธอลำบาก คืนนั้นหลังลลินกลับไป กานดาสวดมนต์ในห้องพระเหมือนเช่นทุกวัน และทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นคุณนพดล คุณกานดาลลินหายตัวไป หัวใจของเธอหล่นวูบ ว่าไงนะคะลลินออกจากบ้านไปตั้งแต่เย็น แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่า เธอเดินออกไปทางป่าช้าเก่าแถวท้ายซอย
ฉันจะรีบไปค่ะ กานดาเปลี่ยนเป็นชุดพิธีสีขาวแขนยาวปิดคอและห่มสไบ ยายบุญเลิศใช้พลังที่มีสร้างเกราะปกป้องกานดาไว้ เพื่อไม่ให้ผีร้ายตนอื่นๆ มาลอบทำร้ายจากทางด้านหลัง